สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับพวกเราทีมงานจาก tiparos นี่นะคะอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แล้ววันนี้ร้านเด็ดร้านอร่อยของเราก็ต้องเป็นร้านนี้เลยเชฟอารีอาหารตามสั่งนี่เขามีหลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวหรือว่าเมนูเส้น เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในดีกว่านะคะแล้วก็คุยกับแม่ด้านในดีกว่าเนาะว่าที่นี่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยไม่ควรจะพลาดเมนูอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลยพี่ตั๊กบริบูรณ์เย
ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะครับผมกับร้านเชฟอารีนะฮะ
้ อารีค่ะ
แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่จังหวัดอุบล นะครับผมร้านเด็ดร้านดัง นะครับผมร้านขึ้นชื่อ
ค่ะ
ทุกคนต้องพูดถึงกัน กับร้านนี้ครับผมเชฟอารี
เชฟอารี
อาหารตามสั่งนะครับผม เมนูของเขานั้น มีแบบเยอะแยะมากมาย วันนี้ครับ ได้รับเกียรตินะฮะกับทางเจ้าของร้านสวัสดีครับ เปิดกี่ปีแล้วครับผม ตลก
ด้านในค่ะอยู่ด้านในแล้วของร้านอยู่ด้านใน
ตลกจริงๆเจ้าของร้านครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ
และตอนนี้นะฮะทอดหมูกรอบรอแล้วนะครับผมมั่นใจเลยนะครับว่าร้านนี้นะฮะ น่าจะเป็นกะเพราหมูกรอบใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะที่ขึ้นชื่อนะครับผมถ้าเกิดนะฮะจะมาที่ร้านนี้ครับผมก็ต้องขอฝากด้วยนะฮะกับกะเพราหมูกรอบนะฮะกับร้านเชฟอารี ฝากร้านสักนิดนึงครับ
ค่ะ
ว่าร้านนี้อยู่ตรงบริเวณไหนครับ
อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลสัมประสิทธิ์ที่ผสมของเราค่ะโรงพยาบาลใหญ่นะคะที่ใครเรียกนะคะ แล้วก็เยื้องๆกับเมดิแคร์คลินิกค่ะ แวะมาได้เลยจ้ะ
มาได้เลยนะครับ
ตรงข้ามเมดิแคร์
ลองคิดดูนะครับ กล้องฮะลองถ่ายดูฮะ ทอดหมูกรอบ ขนาดนี้ดูสิครับว่า วันหนึ่งฮะต้องผัดนะครับผมประมาณสักกี่ร้อยจานครับผม
ประมาณ100ขึ้นนะคะ
ร้อย
ว้าว
รวมอย่างอื่นด้วยนะคะ
เห็นไหมฮะร้อยขึ้นเลยนะฮะ คุณพี่ครับวันนี้ครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่กับน้ำปลาพริก tiparos นะครับผมรับไปเลยนะครับ
ค่ะ
ฟรีๆเลยครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวขอมองกล้องนิดนึงนะคะ
นี่นะคะ
ครับ โอเคครับ
หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ทิพรส